ดวงชะตานะครับประจำวันนี้มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ 3 ชุดนะครับ ระหว่างชุดที่1ครับแล้วก็ชุดที่2ครับแล้วก็ชุดที่3ลองเลือกดูนะครับ ระหว่างชุดที่1ชุดที่2และก็ชุดที่3จะเลือกไพ่ชุดที่ไหนดีครับ พอเลือกติดติ๊กต็อกนะครับ พอเลือกเสร็จแล้วก็เปิดไพ่ได้เลยนะครับ มา ของทั้ง 3 ชุดได้เลยนะครับสำหรับ การเปิดไพ่ของดวงประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่1ดวงชะตาประจำวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ โดยรวมนะอาจารย์ว่าไปได้ work มากไพ่สวยมากนะครับดวงชะตาวันนี้ของคนเปิดไพ่ชุด1คนที่เลือกชุดที่1นะครับโดยรวม มีโอกาสรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง และไปได้สวยครับ โดยรวม มีโอกาสนะครับรุ่งเรืองครับโชคลาภก็เด่นครับ แล้วก็การพูดจาค้าขายก็เด่นการงานก็ก้าวหน้าครับ ขอเพียงแค่คุณคนดีครับ พูดจาดีแล้วก็ มีความเป็น leader หน่อยครับ work โคตรมากครับ โดยรวมยอดเยี่ยมครับ โอเค มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้ของคนที่ เปิดเลือกชุดที่2นะครับ คนเลือกไพ่ชุดที่2เป็นไงบ้างครับ อาจารย์ว่าก็ work มากนะทำไมมันสวยจังเลยดวงมันสวยนะ ถือว่าไปได้สวยมากนะครับ โดยรวมนะ มีโอกาสไปได้สวยนะครับ ไม่แพ้ชุดที่1เลยครับโอ้มีแต่ไพ่สวยนะครับ ทั้ง1 2นะครับ โดยรวมนะครับ ถ้าอยากให้ดวงดีขึ้นมีโอกาสไปได้นะครับ ผู้ใหญ่เอ็นดู ความจิตใจก็ flow มาก แล้วการเงินโชคลาภก็เด่นครับ แต่ถ้าอยากให้ดีขึ้นมากกว่านี้ก็ทำตัวให้น่ารักต่อผู้ใหญ่หน่อยครับ จิตใจ flow ภาพลักษณ์ดี work แน่นอนครับ โดยรวม ผู้ใหญ่เอ็นดูครับ จิตใจก็ flow โชคลาภก็เด่นครับ ผู้ใหญ่เอ็นดูก็เด่นโคตรมากครับ โดยรวมก็ work ไม่แพ้ชุดที่1 2นะครับ มาที่ดวงชะตาประจำวันของโลกของเลิก ของไพ่ชุดที่2นะครับ โอ้โห ทำไมมันเด่นอย่างเลยครับ เด่นมากนะดวงชะตาชุดวันนี้ครับ อาจารย์ว่าดวงชะตาชุดที่3นะครับ ในทั้ง3ชุดนะครับ เป็นไพ่ดีหมดเลยครับ ประจำวันนี้นะ แต่ชุดที่3น่าจะเป็น ชุดในการเปิดไพ่ที่ดีที่สุดครับ เพราะว่าไพ่ใหญ่โคตรเยอะมาก โดยรวมดีมากครับ แล้วก็สุดยอดมากนะครับ การงานก็ก้าวไกลครับ อาชีพก็มั่นคงผู้ใหญ่เอ็นดูคนมากโดยรวมไปได้สวยครับ ขอเพียงคุณแค่คุณวางแผนการงานให้ดีมั่นคงต่อเป้าหมายครับทำตัวให้น่ารักเอ็นดูผู้ใหญ่ครับ work มากโดยรวมนะครับ ไปที่สุดยอดมากก็ข้อมูล ก็ดวงชะตาประจำวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่วนข้อมูลก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่วนตอนนี้อาจารย์ขออนุญาต จบลงแค่นี้ก่อนนะครับ ด้วยละครับผมอาจารย์ จีรพัชน์ จิรปรัชญากร หมอดูวินี่สวัสดีครับ